สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมกันครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้พักผ่อนกันเต็มที่ใช่ไหมครับ กลับมาเริ่มต้นอาทิตย์ใหม่กันอีกแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สิ้นเดือนกันแล้ว และที่สำคัญครับเรากลับมาวิเคราะห์ราคาทองคำเช่นเคยครับผมสำหรับเช้าวันนี้ผมก็เริ่มเช่นเคยครับ ผมเริ่มจากวิเคราะห์ทองในส่วนของ time frame หนึ่งชั่วโมงให้กันก่อนหนึ่งอ่าหนึ่งวันให้กันก่อนนะครับผมสำหรับกราฟในส่วนของ time frame หนึ่งวันเนี่ยหนึ่ง day เนี่ยกรอบนะครับกรอบราคาเนี่ยจะอยู่ในโซนของที่ประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบหก ครับถึง สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ซึ่งเทรนหลักนะครับในกราฟหนึ่ง หนึ่งวันเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับ ถ้ายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสอง สามพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่เกิดนะครับ pull back นะครับ pull back นะครับ แต่ลงมาที่เทรน magic นะครับผมโมเมนตัมเนี่ยความน่าจะเป็นของ อาร์ เอส ไอ ที่เป็น Sto ก็จะดิ่งอยู่ในเขต oversold นะครับ แล้วก็มีการเด้งนะครับ มีโอกาสที่จะ รีบาวด์ มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตราบใดที่ยังยืนเหนือ สามพันสองร้อยแปดสิบหก ได้นะครับผม สัญญาณเมื่อเร็วๆนี้นะครับ คาดว่านะครับ ถ้าเกิดคลื่น รีบาวด์ จริงนะครับ ก็เป้าต่อไปจะอยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับ ถึง สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ครับผม ในส่วนของ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็จะอยู่ในกรอบราคานะครับ อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบ ถึง สามพันสามร้อยหกสิบแปด ครับผม ก็จะเป็นในส่วนของเทรนหลักนะครับของ สี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าจะเป็นเทรนของขาลงระยะสั้นนะครับ ราคานะครับหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบสาม ครับผม ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็จะมีสีแดงเข้มหน่อยนะครับ แล้วก็ตัว Stoch อาร์ เอส ไอ ก็มีจนจมลึกลงไปนะครับ มีโอกาสที่จะอ่อนต่อนะครับ ก็จะมีลงไปทดสอบแถวๆประมาณ สามพันสามร้อย ได้นะครับ ถึง สามพันสามร้อยแปด อ่า สามพันสามร้อยสอง สามพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ มากถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย ถ้าเกิดดูจาก Time Frame สี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดกลับมาปิดนะครับ สูงกว่า สามพันสามร้อยหกสิบแปด ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นการจบเทรนขาลงนะครับผม ต้องรอติดตามครับผม ในส่วนของ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงครับ ถ้าเกิด Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยกรอบราคาของ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อยสี่สิบแปด ครับผม ตัวเทรนหลักของ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็ยังเป็นขาลงครับ เป็น Intraday นะครับ แต่ว่าจะเป็น Oversold หนักเลย แต่ว่าโมเมนตัมนะครับ ความน่าจะเป็นในส่วนของ อาร์ เอส ไอ ครับ มีการตัดชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมีการหงายหัวแล้วก็ก็จะมีจะมีแรงนะครับ ในส่วนของ รีบาวด์สั้นๆนะครับ เพื่อจะไปหา สามพันสามร้อยสี่สิบแปด ถึง สามพัน สามร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก่อนจะเจอแรงขายนะครับ ตัวนี้ต้องจับจังหวะสั้นๆนะครับ ซึ่งเป็นไปได้นะครับว่าจะขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ว่าจะขึ้นหรือจะลงต่อครับผม ต้องรอติดตามอีกเช่นกันนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ วันนี้ผมทำกรอบมาให้เช่นเคยครับผม ในส่วนของแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ จากข้อมูลที่มีให้นะครับ ก็ขอเริ่มจาก Pivot Zone ก่อนละกันนะครับ Pivot Zone จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบ ถึง สามพันสามร้อยสี่สิบสอง ครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว อี เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็บวกกับราคาปัจจุบันนะครับ บวกเป็นจุดตัดสินใจนะครับ ก่อนที่จะเป็นการเข้าซื้อฝั่งซื้อหรือฝั่งขายนะครับผม คราวนี้ขยับมาดูในส่วนของแนวต้านกันนะครับที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ เป็น Pivot High ก็จะอยู่ในส่วนของ สามพันสามร้อยหกสิบแปด ถึง สามพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับผม ส่วนนี้จะเป็นตัว Trend Magic สี่ ชั่วโมง แล้วก็ อี เอ็ม เอ ห้าสิบถึงหกสิบ หนึ่ง ชั่วโมงครับผม ขยับมาอีกนิดนะครับ ในส่วนของ อาร์ สอง นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ครับผม ซึ่งจะเป็นตัว upper band นะครับของ หนึ่ง day นะครับ แล้วก็ขยับมาในส่วนของจุดบนสุดนะครับ ก็จะเป็นในจุดของ อาร์ สาม นะครับ แนวต้าน สามพันสาม สามพันสี่ร้อยสามสิบ ถึง สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งจะเป็นยอดสูงสุดเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผม และก็กลับมาดูในส่วนของแนว <coughs> รับกันบ้างนะครับ แนวรับนะครับ ในส่วนของ เอส หนึ่ง ครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็น low นะครับ ในส่วนของ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็น value spike นะครับ ในส่วนของจุดถัดมานะครับ ในส่วนของแนวรับถัดมาก็จะอยู่ที่ เอส สอง ครับ สามพันสองร้อยแปดสิบหก นะครับ ซึ่งจะเป็น Trend Matic Day นะครับ ก็ หนึ่ง วันนะครับ และจุดอีกจุดหนึ่งครับ ก็คือ เอส สาม ครับ จะเป็นช่วงในส่วนของ สามพันสองร้อยสี่สิบ ถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผม ซึ่งนี้จะจุดนี้จะเป็นในช่วงของจุดที่ low ครับของเดือนมิถุนาครับ จริงๆผมมีอีกจุดหนึ่งครับ ก็คือตัว เอส สี่ นะครับ ซึ่งจะลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ ยาวๆก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันยี่สิบสี่ นะครับผม ซึ่งจะเป็นขอบขาลงขาขึ้นนะครับ ในส่วนของ intraday ในส่วนของ อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็เป็น time frame หนึ่ง day นะครับผม ก็จะเป็นจุดที่ลึกที่สุดเลยครับของของตัวแนวกรอบราคานะครับต่างๆนะครับ แนวรับแนวต้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของแนวรับแนวต้านนะครับผม และส่วนถัดมานะครับที่บอกเอามาเป็นแผนประจำกันนะครับ ตัวอย่างแผนที่ เอามาแนะนำกันนะครับ อย่างที่แจ้งทุกๆท่านไปครับว่าตัวแผนที่ผมให้นะครับ จากที่ผมมีการลงตัวเลข detail มาให้เนี่ย มันเป็นแค่แผนตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้เพื่อการลงทุนจริงๆ เพราะฉะนั้นใครที่จะเอาไปเข้าใช้ตามเนี่ยครับ ต้องเอาไปปรับแผนให้ตรงกับตัวท่านแผนของตัวท่านเองนะครับ ผมไม่ได้ชี้ชวนให้ลงทุนตามใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้น จำเป็นมากๆนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็บริหารความเสี่ยงของตัวพอร์ตท่านเองนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ก็จัดการความเสี่ยงนะครับ Money Management กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเริ่มจากแผนของฝั่ง buy ก่อนนะครับ วันนี้ผมมี สี่ แผนมาให้ครับ โดยแบ่งเป็นฝั่ง buy สอง แผนครับ แล้วก็ฝั่ง sell สองแผนสองแผนนะครับ ซึ่งฝั่ง buy นะครับก็จะเริ่มในส่วนของ setup ชุดแรกนะครับ แผนที่หนึ่งนะครับเป็น scalp นะครับ scalp buy จุดเข้านะครับ Entry จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อยสิบ นะครับ และ SL นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ และ TP ที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบแปด ครับผม TP ที่ สอง จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบแปด นั่นเอง <coughs> จุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Rebound นะครับ ก็เป็นฝั่งของ Buy Rebound นะครับ และในส่วนของแผน Setup ถัดมาในฝั่งของขา Buy นะครับ ก็จะเป็น Swing Buy ครับผม Setup ชุดที่สองนะครับ จุด Entry นะครับ จุดเข้าจะอยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งจะต้องเป็นดูในส่วนของ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ จะต้องมากกว่า สามพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับแผนก็คือ SL ครับ SL ชุดที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบ นะครับผม และ TP ที่ หนึ่ง จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ครับ และ TP ที่ สอง สามพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ ส่วนนี้จะเป็นจุดที่เป็น swing buy ที่ปลอดภัยกว่านะครับ ตัวนี้ต้องรอดูนะครับว่าจะไปถึงจุดแล้วก็ถึงจุดเข้าได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดถึงจุดเข้าก็อาจจะเป็นแผนที่เหมาะสมนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของฝั่งขา sell กันบ้างครับ ฝั่งขา sell อย่างที่บอกไปครับมีมีสองแผนครับ เริ่มจาก setup ชุดที่หนึ่งนะครับ แผนชุดที่หนึ่งก็ ชุดที่หนึ่งเนี่ยเป็น intraday sell นะครับ จุดเข้า entry เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบแปด ถึง สามพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับผม และสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ สามพันสามร้อยแปดสิบ นะครับ เป็นจุด SL และจุดที่สองนะครับ จุด TP จุด TP ที่หนึ่งนะครับ ขออภัย จุด TP ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น สามพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ และจุดที่สองก็จะเป็น สามพันสองร้อยแปดสิบหก นะครับผม ตัวนี้เป็น intraday นะครับ ก็คือเป็นการเทรดตามเทรนด์นะครับ ระยะสั้นนะครับผม ในส่วนของจุด Setup จุดที่สองครับ เรามาดูกันต่อนะครับ จุด Setup จุดที่สองเนี่ยเป็น breakdown นะครับ breakdown sell จุด entry หรือจุดเข้าเนี่ยต้องหลุดนะครับ สามพัน สองร้อยแปดสิบหก นะครับผม และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ เน้นย้ำกันก็คือ สามพันสามร้อย เนี่ยจะเป็นจุด SL และจุด TP ที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผม และจุด TP ที่สองครับผม จะอยู่ที่ประมาณ สามพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ลึกมากๆนะครับ จุด R อ่า จุด เอส สี่ ที่ผมมาร์กไว้นะครับ จากที่เป็นในส่วนของแนวรับแนวต้านนะครับผม เอาล่ะ ได้แผนในการตัวอย่างเทรดเข้าไปแล้วนะครับ อย่างที่เรียนแจ้งเน้นย้ำกันนะครับ จัดการความเสี่ยงนะครับ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ไม่เกินความเสี่ยงโดยนี้นะครับ ต่อการเดลนะครับ ปรับหลอดปรับไซส์นะครับ ให้เหมาะสมกับตัวขนาดของพอร์ตของท่านด้วยนะครับผม ก็ได้เป็นแผนกันไปนะครับ คราวนี้มาในส่วนของอัปเดตปัจจัยกันบ้างนะครับ ปัจจัยที่มีผลณวันนี้นะครับ ในส่วนของข่าวต่างๆนะครับ ก็มีข่าวหลายข่าวครับที่น่าติดตามนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มในส่วนของเฟดนะครับ ในส่วนของตัวเลขของฝั่งอเมริกา เอ่อก็จะมีในส่วนของ Cleveland Fed นะครับ Newcast นะครับ เดือนของกรกฎาคมนะครับ คาดว่า ซี พี ไอ นะครับ ตัวอย่างคาดการณ์นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม โอ เอ็ม นะครับ ชะลอต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของ Core พี ซี อี นะครับ ประกาศเมื่อจะประกาศนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ คาดการณ์นะครับ ก็ตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด นะครับ year on year นะครับ วาย โอ วาย ตลาดรอจับตานะครับ เป็นพิเศษนะครับผม ในส่วนของ Job Claim Rate นะครับ สุดสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ เอ้ย สัปดาห์ล่าสุดนะครับ มีการ ลดลงนะครับ ราย แรงงานนะครับ ยังแกร่งนะครับ กดดันราคาทอง หน้านะครับ กดดันราคาทองหน้านะครับ ในส่วนของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นี้นะครับ ก็จะมี การคาดการณ์นะครับ คงอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะคงจริงๆไหมนะครับ แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะคงอัตราดอกเบี้ยเดิมไว้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นครับ ว่าจะลดในเดือนของกันยาหรือเปล่านะครับ ต้องดูถ้อยแถลงและก็แน่นอนครับ ช่วงที่มีการถ้อยแถลงก็จะมีการผันผวนของราคาทองเป็นปกติเลยในส่วนของการเมืองอเมริกานะครับ การเมืองอเมริกาเนี่ยก็มีการลือนะครับ จากทำเนียบขาวนะครับ ว่าอาจจะมีการปล่อยไอ้ปลดนะครับ ในส่วนของเจอโรมพาเวลนะครับ ก่อนหน้าก่อนวาระนะครับ ซึ่งสร้างความวิตกกังวลนะครับ เสถียรภาพของเฟดนะครับ ซึ่งถ้ามีมูลความจริงนะครับ ยู เอส ดี อาจจะร่วง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดันราคาทองพุ่งแน่นอนนะครับ ในส่วนของสงครามกันบ้างนะครับ รัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์ ในส่วนของตะวันออกกลางยังมีความตึงเครียดเป็นพักๆนะครับ นักวิเคราะห์นะครับเขามองว่านะครับแบงก์ชาติทั่วโลกก็ยังยื้อนะครับตุนทองนะครับ ก็ยังตุนทองกันอยู่ แต่ว่าต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าตัว asset นะครับก็จะเป็น ทองเนี่ยก็จะเป็นตัวสินทรัพย์นี่ครับที่ปลอดภัยในระยะยาวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้หวือหวาครับผม ในส่วนของเจ้าตลาดนะครับ flow นะครับในส่วนของ อี ที เอฟ ที่มีทองคำ outflow นะครับก็ มี outflow เล็กน้อยนะครับในส่วนของ สาม วันติดกันนะครับยังยืนแรงขายสั้นๆนะครับในส่วนของ ซี โอ ที นะครับคอร์ดรายสัปดาห์นะครับกองทุนลดลงนะครับในในส่วนของ long net นะครับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับยังอยู่ในส่วนของฝั่งซื้อสุทธิอยู่ครับผม เอาละผมว่าข้อมูลวันนี้น่าจะครบถ้วนประมาณหนึ่งนะครับผมสรุปสั้นๆนะครับในส่วนของมุมมองในระยะสั้นระยะกลางนะครับก็ในส่วนของ เอ่อยังเป็นขาดัก rebound นะครับในกรอบที่อยู่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบแปด นะครับถึง สามพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับจนกว่าจะปิดเหนือ สี่ ชั่วโมงนะครับที่ประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบแปด ได้นะครับถ้าเกิดขึ้นไปปิดเหนือ สามพันสามร้อยหกสิบแปด ได้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นเทรนขาซื้อนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นขายดัก rebound ขา sell อยู่นะฮะต้องรอดูว่าขึ้นไปถึงหรือเปล่าอันนี้ในส่วนของ long สะสมนะครับใครที่จะถือในส่วนของระยะยาวนะครับถ้าเกิดยังยืนเหนือ สามพันสองร้อยแปดสิบหก นะครับโครงสร้างราคา หนึ่ง วันนะครับหนึ่ง day นะครับก็ เป็นขาขึ้นนะครับทยอยเพิ่มเมื่อเห็นแท่งแท่งเทียนนะครับมีการกลับตัวชัดเจนนะครับผม เฝ้ารอดูนะครับสิ่งที่น่าจับตามองนะครับก็จะมีการถ้อยแถลงของเฟดนะครับในช่วงวันที่ สามสิบ นะครับผมแล้วก็ในตัวเลขของ Core ซี พี อี นะครับในส่วนของวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับซึ่งมันเป็นช่วงใกล้ชิดกันนะครับกระชั้นชิดกันเลย ในส่วนของที่เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า Money Management ครับ Risk Management นะครับอย่าลืมนะครับเพิ่ม อย่าเพิ่มหลอดเพราะว่าอยากจะเอาคืนนะครับให้เพิ่มเพราะว่าเห็นแผนที่ชัดเจนนะครับบอกให้เพิ่มก็คือ ต้องรอดูตัวเลขด้วยนะครับก็ต้องดูกราฟเป็นหลักนะครับคราวนี้ Q of the day นะครับ ทองคำนะครับไม่เคยวิ่งหนีใครนะครับแต่เคยแต่คนนะครับไม่เคย แต่คนที่ไม่มีแผนต่างหากครับที่ต้องวิ่งตามราคานะครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนก่อนที่จะเข้าเทรดเสมอนะครับ หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ให้ประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับก็ขอให้พอร์ตทุกท่านมีกำไรครับผมถ้าเกิดชอบก็กดไลค์นะครับถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์นะครับถ้าเกิดคิดว่าช่องนี้เป็นประโยชน์นะครับก็กดติดตามไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ สำหรับกำลังใจทุกๆท่านครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมยินดีที่จะตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับถ้าเกิดคิดว่าช่องนี้ไม่เป็นประโยชน์ก็กดผ่านๆข้ามๆไปได้เลยครับไม่ว่ากันอยู่แล้วหวังว่าวันนี้ก็จะสนุกในการเทรดนะครับขอให้ Happy Trader ทุกท่านนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับหวังว่าจะติดตามกันครับสวัสดีครับ